สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับเอ่อวันนี้เราจะมาลงดันกันนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเป็นดันเก่าดันใหม่หรือมันมีเพิ่งมีเอ่อเนี่ยมันมีดันนี้นะทุกคนนะ คือวิหารสิงโตนะครับ แต่อยู่ดีๆมันมีเหมือนแบบเหมือนของรางวัลโผล่มาเออพี่ไม่ค่อยแน่ใจว่าเมื่อก่อนมันมีหรือเปล่าหรือมันเพิ่งมีนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันเนี่ยดันอื่นพี่ว่าพี่เคลียร์หมดแล้วนะเนี่ย แต่อยู่ดีๆมีรางวัลโผล่มาในดันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าของเก่าของใหม่หรือว่าพี่พลาดไปจริงๆนะทุกคนนะเพราะฉะนั้น เราก็จะมาเก็บของรางวัลกันนะเนี่ย ที่พยายามจะไล่ดูว่าด่านอื่นนี่คือไม่มีแล้วจริงๆนะ ด่านอื่นนี่เก็บไปหมดแล้วจริงๆ เป็นเครื่องหมายถูกหมดแล้วนะครับ อ่ะทีนี้เรากลับมาดูที่ด่านนี้นะทุกคนนะวิหารสิงโตนะครับเออ ลองเข้าไปสำรวจดูนะครับ ปึ๊บคือสังเกตตอนที่นี่ไงตอนที่มาทำ quest ประจำวันเห็นไหมทุกคนมันมีอันสุดท้ายนี่คือมัน challenge complete ไปแล้วนะทุกคนนะส่วนข้างบนครับมันเป็นแบบ เออเหมือนกับว่ามีตัวละครให้เราลองนะทุกคนนะเออน่าจะเป็นของใหม่แหละมีตัวละครให้ลองเพียบเลยแล้วก็เหมือนกับว่า ให้เราลองใช้ท่าอ่าแต่ละอย่างครับอย่างสองตัวนี้เขาให้เรามาแล้วให้เอาเราไปลองใช้ท่าระเหยนั่นเองนะทุกคนนะ อ่ามาลองดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเข้ามาข้างในก็จะมีสอนเอ่อให้ใช้กูบ้าเผาทุกคนแต่แล้วก็เปลี่ยนเอาน้องมานะทุกคนนะแล้วก็บาบาร่าแปะเข้าไปครับเออเขาก็สอนเราประมาณแบบเนี้ยเหมือนสอนเราใช้ combo เออเหมือนเหมือนเป็นดันที่สอนเราใช้ combo มาถึงปุ๊บให้เราสตาร์ทตรงนี้นะทุกคนนะมาถึงปุ๊บก็กูบ้านะทุกคนนะแล้วก็ใช้น้องครับตัวละครเป็นตัวละครที่เขามีมาให้นะเลเวลยี่สิบเองเออ monster ก็เลเวลยี่สิบเองทุกคนเนี่ย แล้วก็ปรุมก็ให้แบบนี้ครับทุกคนครับ ตุ้มก็ให้อ่าเสร็จแล้วก็กูบ้ามาเผาอีก
开锅了，开锅了！
ประมาณแบบนี้นะทุกคนนะ เปี้ยงก็ให้นะทุกคนนะ อ๋อเออแต่ว่าค่า stamina เป็น stamina เรานะเออเป็น stamina ที่เรามีมันก็จะชาร์จตีได้เยอะหน่อย
锅巴
อืม
喷火！
มามา เอาเข้าไปเนี่ย แล้วก็ผ่านผ่านแบบเนี้ย ง่ายๆเลยทุกคน เออเหมือนเหมือนเป็นร้านแบบมาสอนสอนให้เราใช้ skill นิดหน่อยนะทุกคนนะ อันที่สองนะทุกคนอันที่สองก็จะเป็นพายะกับอ่าเซียงหลิงนะทุกคนอันนี้คือละลายนะครับเออนี่ มาทดสอบการใช้ พลังแห่งการละลายนะทุกคนนะ มาถึงปุ๊บก็ให้เอาขยะแช่แข็งก่อน <laughs> แล้วก็เปลี่ยนเอาเซียงหลิงมาแล้วก็เอากูบ้าละลายนะทุกคนนะก็จะได้ damage สองเท่าเหมือนกันนะครับอ่า ทำให้ดูนะทุกคนนะ เริ่มจากรอมอนมารวมๆกันเปลี่ยนเป็นขยะก่อน มาถึงปุ๊บก็
这个如何？
เช่งฉลูหานะทุกคนนะสองร้อยกว่านะครับ เสร็จแล้วก็เอากูบ้าเผา ปูดก็ให้ เออ ปูดก็ให้เห็นไหมเมื่อกี้มันจะเป็นหกร้อยนิดนึง แต่ว่าข้อเสียคือกูบ้ามันเผาหลายรอบอะจริงๆเราเอากูบ้าเผาแล้วก็เอาขยะปูดมันจะง่ายกว่าอีก
老实点。
อืมเนี่ยเห็นไหมเก้าร้อยนะทุกคนนะ แล้วก็เปลี่ยนเอากูบ้ามาเผา เออ แล้วก็เอาขยะปูดมันจะง่ายกว่า ปูดก็ให้แบบนี้ครับทุกคนครับ รอรอจังหวะรอจังหวะ แต่ว่าขยะมัน cooldown นิดนึง อืม
这个如何？
เช่งจะรู้หาไปครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็เอากูบ้าเผา
锅巴喷火！
老实点，
ล็อกชิด้านะทุกคนนะ ส่วนความพิเศษของขยะก็มีตรงนี้ทุกคนถ้าไม่ตายมันเต็มง่ายครับ
小心着凉。
แบบนี้นะทุกคนนะ ก็เอาแบบถ้าไม่ตายไปไล่แจ๊ะได้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วก็เอากูบ้าปล่อยออกมา
开锅了，开锅了！
อืม ปูดก็ให้เห็นไหม ก็ล่วงกันไปนะทุกคนนะ เดี๋ยวน้องเก็บพลังหน่อย <coughs> ทำ damage ให้ถึงสองหมื่นสี่นะครับ อ๋อเขาให้เราทำ damage ให้ถึงสองหมื่นสี่ เอากูบ้าเผาแล้วทุกคนนะ
热乎热乎嘛！
กูบ้าเผา พูดก็ให้ อุ้ยอุ้ยโดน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  แล้วก็
跑起来！
เอาขยะ
老实点，
ล็อกชิด้าไปทุกคนแบบนี้ครับ แล้วก็เผาแบบนี้เลย
见识下师傅的枪法。
เออ เผาแบบนี้เลย แล้วก็
老实点。
ล็อกชิด้าไปทุกคนแบบนี้ อืมเรียบร้อยครับ พอผ่านก็จะได้ตังมาแบบนี้ครับทุกคนครับ เออเหมือนเมื่อกี้เราทำครบหรือเปล่าวะเนี่ย เออเหมือนมีสองหัวข้อให้ทำถ้าผ่านสองหัวข้ออาจจะได้รางวัลเยอะขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะทุกคนนะ เออเดี๋ยวดูอันต่อไปดีกว่า ที่ลืมดูว่ามันแบบมีคำส่งคำสั่งด้วยนะครับ อ่ะอันที่สามนะครับ overload นะทุกคนนะก็คือไฟกับสายฟ้านั่นเองนะครับ เขาก็บอกว่าให้กูบ้าเผาไฟก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็เอาสายฟ้ามาช็อตนะทุกคนนะแบบนี้นะครับ เออก็จะเกิดเป็น damage ขึ้นมานะ อ่ะ เริ่มได้นะครับ เริ่มได้ ปั๊บ
热乎热乎嘛！
ปล่อยกูบ้านะทุกคนนะ แล้วก็ ระเบิดครับนี่เห็นไหมทำ damage แค่หมื่นห้าเอง เออเนี่ยเห็นไหมระเบิดทีรุนแรงแล้วโดนหมูด้วยทุกคน อืมมันไม่โดนตัวเดียวนะมันโดนหลายตัวด้วย
锅巴
กูบ้าเข้าไปนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็เปี้ยงก็ให้แบบนี้ครับเห็นไหมโดนสองจังหวะด้วย
喷火！嗯，
เออโดนสองจังหวะด้วย อืม ได้เก้าพันละ แล้วก็ปล่อยกูบ้าเข้าไปนะครับ
开锅了，开锅了！
พูดเขาให้ overload ไปครับ ห่างไกลไปนิดนึงไม่ติดไฟ ลากมันเข้ามานิดนึง นี่แน่ ถ้าอ่าไม้มันติดไฟมันก็แบบ พอที่จะทำ damage ระเบิดได้เหมือนกันนะทุกคน เออบางทีแบบ ไอ้พวกนี้มันมีแบบไม้ติดฟงติดไฟอะไรเงี้ย
别逃哟！
โอ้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 
开锅了，开锅了！
ปล่อยกูบ้าไปครับ ตัวนี้ตีไกลนะทุกคนนะ อืม นี่แน่ โดนระเบิดไปครับ เดี๋ยวให้มันติดไฟก่อน เออ ลิซ่ามันระเบิดแรงกว่า แล้วก็ติดเหมือนโดนลดพลังอะไรบางอย่างด้วย เออ เฮ้ยกูบ้าเป่าไฟแล้ว อ๋อ มันมันต้านทานไฟลดลงทุกคน มันโดนพลังของ เจียงหลิงนะครับ แตกไปทุกคน ตัวที่สองครับ ต้องทำลายทั้งหมด สิบห้าตัวในเวลาอีก
热乎热乎嘛！
สิบสอง วิ อะ มันจะไปทันได้ไงวะเนี่ย เออ ได้แค่อันเดียว อืม เวลาจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว โอ้ challenge fail อ๋อ โอเค ต้องทำให้ครบให้หมดทุกคน ถ้าไม่หมดมันจะ fail โอเค คราวนี้เอาจริงละ คราวนี้เอาจริงละ เออ คราวนี้ต้องเอาจริงละ ฆ่าอย่างรวดเร็วครับทุกคนครับ ฆ่าอย่างรวดเร็วเลย อืม ตัวไหนติดไฟก็โดนไปนะ บอกเลย ตัวไหนติดไฟก็โดนไป
热乎热乎嘛！
เนี่ย เอามารวมกันซะ โดนระเบิดเข้าไปให้มันโดนระเบิดหมู่ไป
不要那么粗暴。
อืม โดนระเบิดเข้าไปไหมล่ะ
嘿，
บ้าไม่ทันนะครับ กูบ้าไม่ทัน
热乎热乎嘛！
กูบ้า ระเบิดหมู่ไป เออ ข้อเสียของกูบ้าคือ มันปล่อยแล้วมันไม่เดินนะทุกคนนะ มันอยู่ที่เดิม แต่มันก็ตีหมู่อ่ะ เออ มันก็มีข้อดีตรงที่มันตีหมู่
酥酥麻麻的哟。
นี่แน่ เอาสายไฟพิฆาตไปแบบนี้ทุกคน สูๆมาหมาเลยครับ ระเบิดรัวๆไป มาอีกไหม มาอีกนะครับ มาอีก ปล่อยกูบ้าออกมา ช็อตเข้าไป
该垫一垫了。
ช็อตเข้าไป ต้องทำลายทั้งหมด อ่า สิบห้าตัวนะทุกคนนะ ตีจะติดไหม ตีอะไรไม่รู้ ตีอะไรไม่รู้ ไม่รู้จะติดตีสองหรือเปล่า เอาไฟไปกินครับทุกคนครับ อืม นี่ ตัวนี้ อ่า บางทีมันทำขวานติดไฟนะทุกคนนะ ถ้าขวานมันติดไฟเราก็ทำระเบิดได้เลยนะครับ เออ ก็จะง่ายๆเลย ถ้าสำหรับมอนบางตัวที่แบบมันมีธาตุมันมีอะไรในตัวนะทุกคนนะ
热乎热乎嘛！
นี่ เรียบร้อยครับ ผ่านนะทุกคนนะ ต่อไปนะครับ superconduct นะทุกคนนะ สายฟ้าบวกน้ำแข็งนะครับ เราก็แปะสายน้ำแข็งเข้าไปก่อนแบบนี้นะทุกคนเนาะ เสร็จแล้วก็ ใช้สายฟ้าสลับมาเป็นสายฟ้าแล้วก็ช็อตมันแบบนี้นะครับ เออ ประโยชน์ก็คือจะทำให้พลังป้องกันกายภาพ damage ขาวมันลดลงนะทุกคนนะ แล้วก็มันจะเกิดการระเบิดด้วย แต่การระเบิดมันไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะ เออ การระเบิดมันไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่
老实点。
นี่ดูนะครับเปี้ยงก็ให้ไหม มันระเบิดแค่เจ็ดสิบห้าเอง เออ มันไม่เหมือนกับไอตัวแบบเมื่อกี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนเอาเป็นขยะมานะทุกคนนะ แล้วก็
冻结吧！
ต้องเถียวมาแล้วก็ตีครับทุกคนครับ อืม ขยะที่ตี ตีอยู่เก้าสิบกว่าก็จะกลายเป็นร้อย
真是急性子啊你！
อืม
别逃哟！
แปะเข้าไปทุกคนนะ แล้วก็เช่งฉลูหาไปครับแบบนี้ครับ
这个如何？
เห็นไหม ก็จะตีได้ครับทุกคนครับ
呵，
อืม
别逃哟！
นี่แน่
这个如何？
เพ่งชะลูหา หลังป้องกันมันก็จะลดลงไปนะทุกคนนะเสร็จแล้วก็เอาขยะมาตีครับเนี่ยขยะก็จะตีเก้าสิบกว่าร้อยกว่า อืม
抱歉啊。
นี่แน่พลังมาละ <laughs> แต่มันสู้ใช้น้ำแข็งไม่ได้เออไอ combo สายฟ้าน้ำแข็งเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ยมันมันระเบิดแล้วมันเบามาก เนี่ยปึ้งก็ให้นะทุกคนนะ
呵呵，
อืม ตู้เอาลิชา
该垫一垫了。
ลิซ่าชาร์จตีไปเลยดีกว่าเออเนี่ยนะตั้งหกร้อยกว่า
快点投降吧！
เออ เอาลิซ่าชาร์จตียังแรงกว่าทำ combo น้ำแข็ง
冻结吧！
อืมแล้วก็ตีเอาขยะตีก็ได้ไล่ตีมัน
真是急性子啊你！
คือปัญหาคือทำ combo แบบนี้มันตีทีละตัวไงทุกคนมันไม่โดนหมู่ไงเออ เนี่ยแล้วมันก็จะไม่ทันเออทันอยู่เกือบไม่ทันละ อืม ถ้าที่ใช้ตีแล้วโดนหมู่โดนหลายๆตัวมันจะได้เปรียบกว่าไอ การ combo แล้วตีทีละตัวนะทุกคนนะมันอาจจะใช้ได้กับบอสตัวใหญ่ๆแล้วก็เราตีได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมแต่เวลาลงเอบีดลงดันลงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราต้องแบบฆ่าหมู่ให้ได้เร็วที่สุดนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นไอ้ที่มันตีหมู่มันเลยได้เปรียบมากกว่าอ่าอันนี้สายฟ้าทุกคน combo ช็อตนี่เป็น combo ที่พี่ชอบมากเออเพราะว่ามันโดนหมู่โดนแรงแล้วแดงด้วยไม่ใช่แค่โดนหมู่ก็คือแปะน้ำเข้าไปแล้วก็เอาสายฟ้าช็อตนะทุกคนนะ อืมสลับกันนะครับ
嘿，嘿，
เล่นในมือถือก็กดง่ายด้วยเพราะว่ามันตำแหน่งมันอยู่แบบสลับมันง่ายนะทุกคนนะเนี่ยมาถึงก็ปุ๊บก็
打起精神来哟！嘿，
ไล่น้ำก่อนเลยครับให้มันติดน้ำให้ทุกทุกตัวแบบนี้แล้วก็เอาสายฟ้าช็อต
该垫一垫了。
เนี่ยมันก็จะช็อตกันเองเปี้ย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 ไปนะทุกคนนะเออแล้วเราก็น้ำไปครับทุกคนครับ นี่แน่แล้วก็หมู่งี้ก็ได้นะทุกคนนะจะได้ช็อตหมู่ครับเออช็อตหมู่ไปเลยนะทุกคนนะ อืมพอติดเบอร์สามแล้วก็ชาร์จครับทุกคนครับ ชาร์จอุ้ยตัวนี้ไม่รู้มันซีอะไรวะเนี่ย เอาไม่ไม่ไม่ ชาร์จชาร์จโดนตีกระเด็นทุกคนเออเลเวลมันน้อยไปนิดนึง
我会保护大家。
หิวด้วยนี่เปียกน้ำเข้าไปกันทั่วหน้านะทุกคนนะแล้วก็ช็อตเข้าไปครับ เห็นไหมฆ่ามอนได้เกินยี่สิบตัวแล้วเห็นไหมทุกคนเออตอนนี้ก็เหลือแค่ damage นะทุกคนนะ นี่แน่ติดไฟไปครับอือหือ ช็อตเข้าไปช็อตเข้าไป โอ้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  โดนหมู่เข้าไปครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เป็นแช่แข็ง <laughs> แช่แข็งนี่เป็นอ่า combo ที่เหมาะสำหรับเอาการไปสู้กับมอนที่มันตียากสู้ไม่ได้นะทุกคนนะเออแบบ damage เราน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าแบบมอนมันตีแรงมันตีเก่งมอนบอสอะไรเงี้ยที่มันแช่แข็งได้เราจะใช้ตัวนี้ทุกคนนะหรืออย่างแบบไปลงเอบิสไอตีตุ่นอ่ะเออเจอแช่แข็งก็ไปสามารถผ่านได้นะทุกคนนะพี่บอกเลย อืมถึงแม้แบบจะตีเบาแบบไม่มีของใส่ก็แบบพอจะเล่นได้ครับง่ายๆเลยก็คือทำให้มัน ติดน้ำแข็งไปนั่นเองนะทุกคนอย่างไงพวกที่มีโล่ครับเออพวกที่มีโล่นี่ก็แช่แข็งไปเราจะตีมันได้ครับเห็นไหม
这个如何？
นี่แน่แช่ไปครับทุกคนครับแล้วก็เอาขยะมาเช่งฉลูหาแบบนี้ครับทุกคนครับแล้วเราก็สามารถตีมันได้รัวๆแบบนี้ครับ
这个如何？呵，
มันจะได้ไหมเนี่ย ต้องแช่แข็งเอ่อสี่ตัว พร้อมกันนะทุกคนนะมันบอกให้เราแช่แข็งสี่ตัวพร้อมกันครับวิธีการก็คือ
冻结吧！
นี่ครับเออง่ายมากเห็นไหมล่ะ แล้วก็ฆ่าให้ได้สิบตัวนะทุกคนนะ
我会保护大家。
ทำให้มันเปียกน้ำทุกตัวครับแบบนี้ครับทุกคนครับแล้วก็ต้งเหี่ยวมากครับ
老实点。
นี่แน่เรียบร้อยครับ ตายตัวที่มีโล่ก่อนเรียบร้อยครับตัวที่มีโล่มาใหม่อีกละ
这个如何？
เท่งจะรู้หาครับทุกคนครับ อาร์ตอืมจะได้ตีโดนหมู่หมู่ครับทุกคนครับ
小心着凉。
น้ำแข็งมาครับทุกคนครับแล้วก็
嘿，
อ่า skill cooldown ครับไม่ทันนะทุกคนนะตายซะละ คายะเป็นตัวที่แช่แข็งมอนง่ายนะเออถ้าไม่นับแบบกันอยู่อะไรเงี้ยเออคายะถือว่าเป็นตัวที่แช่แข็งมอนง่ายเพราะว่ามันเล็งได้ทุกคนแล้วมันตีเป็นหมู่ไปข้างหน้านะรึบเดียวอย่างเงี้ยเออมันแช่แข็งเป็นเป็นหมู่ได้อันต่อไปก็คืออ่า หินนะทุกคนนะหินอันนี้เป็นสร้างเกราะสร้างเกราะ เอ่อคอมโบธาตุหินนะครับ มาถึงปุ๊บให้เราแช่แข็งก่อนเสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นหนิงกวงมาแล้วก็เอาหนิงกวงตีนะทุกคนนะเราก็จะได้โล่มาแบบนี้ครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เช็คของหน่อยว่าใส่อะไรมาให้ artifact อ๋อเป็น artifact ธรรมดานะทุกคนนะไม่ต้องดูแล้วครับ อ่ะ มาดูกันนะทุกคนนะเขาก็บอกว่าสร้าง น้ำแข็งแบบนี้นะทุกคนนะเสร็จแล้วก็คางม่านนะ
老实点。
劝你放弃。
แล้วก็เข้ามาเก็บนะได้โล่มาสามอันครับทุกคนครับ อืมแล้วก็เก็บอีกเก็บอีกได้ห้าอันละ เก็บให้ได้แปดอันนะทุกคนนะแบบนี้ครับแล้วก็ กางม่านครับทุกคนครับเก็บเก็บเก็บ
劝你放弃。
มีอ่าโล่อยู่ตลอดเวลาแช่แข็งไปนะทุกคนนะ ตีเป็นหมู่อย่างนี้ก็ได้นะทุกคนนะเก็บไปครับอ่ะครบไปหนึ่งเจ้าละต่อไปเป็นไฟต่อครับทุกคนครับเป็นไฟต่อ ยิงจรวดเลยก็ได้นะทุกคนนะถ้าไม่ตายก็สามารถใช้เก็บอ่า
向我臣服。
fragment ได้เหมือนกันนะครับนี่เห็นไหมเราก็จะมีโล่ป้องกันอยู่ตลอดเวลาครับสำหรับใครที่เล่นธาตุดินนะ อืมเอาไฟมาไฟมาครับทุกคนครับ กางม่านนี่แน่เก็บครับทุกคนครับแบบนี้ทุกคนนะแล้วก็ยิงเข้าไปอีก
别白费功夫。
อ่ะครบไหม ยังไม่ครบเหรอยังไม่ครบนะทุกคนนะวางอีกอันนึงครับวางอีกอันนึง
你的性命，
ยิงจรวดเลยนี่
我收下了。
ต่อไปก็ทำ damage ครับภายในยี่สิบวิเฮ้ยลืมทำ damage ว่ะเฮ้ย ลืมทำ damage อืมเอาตอนนี้มาทำ damage ไปเลย อืม ยิงเข้าไป อีกอีกครึ่งหนึ่งเลยเหรออีกสิบวิอีกครึ่งหนึ่ง
抱歉了。
เป่าเชียร์เป่าเชียร์ โอ้น่าจะทำ damage ไม่ทันน่าจะทำ damage ไม่ทันลืมทำ damage ทุกคนเอาแต่วิ่งเก็บ fragment เออไม่ทันจริงๆด้วย <laughs> <laughs> เอาใหม่นะทุกคนนะอ่านผิดอ่านผิดมันให้เรา
见识下师傅的枪法。
block damage นะทุกคนนะไม่ได้ให้เราทำ
哎，
damage
别白费功。
พี่ก็ไปไล่ตีใหญ่เลยจริงๆคือเราไม่ต้องตีนะทุกคนเนี่ยทำให้มันติดไฟแบบนี้ครับทำให้มันติดไฟไปเออเสร็จแล้วก็เอาน้องตีอ่าทำโล่แบบนี้ครับทุกคนแล้วก็ให้มันตีเราเรื่อยๆ อืมอย่าไปฆ่ามันครับอย่าไปฆ่ามัน
老实点。
เอออ่านมั่วนะเมื่อกี้ ไล่ตีมันไปทั่วเลยจริงๆเราไม่ได้ต้องให้ตีครับเนี่ยเราแค่แค่ให้ทำโล่ไว้แล้วให้มันตีโล่เราแบบนี้ทุกคน
这个如何？
อืมแช่แข็งไปครับแล้วก็ นี่ทำ damage ไว้ทุกคนให้มันตีเราเยอะๆครับทุกคนครับให้มันตีเราเยอะๆ ทีนึงให้มันครบดิเออเรียบร้อยครับตอนนี้โล่ครบแล้วเหลือแค่ให้มันตีเราเท่านั้นนะทุกคนนะทำโล่ไฟดีกว่าเพราะไอ้ตัวนี้มันตีเป็นไฟนะทุกคนนะ
光脉喷火！
สามสิบวิ รีบตีฉันสิรีบตีฉันสิพวกแกเนี่ยอ่ะ ยืนให้ตีเฉยๆเลยเนี่ยอืม ตีเราเข้ามาตีเราเข้ามาเอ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 าโล่หมดโล่หมดโล่หมดทำโล่ด้วยเออ
血战血还。
อีก เออผ่านแล้วทุกคน อันนี้คือให้ตีเรานะไม่ใช่ว่าให้เราตีมัน เอาละครับดันสุดท้ายแล้วก็คือซูวารูนั่นเองนะทุกคนนะ ซูวารูก็คือลมนะครับลมนี่ combo ได้กับทุกธาตุนะทุกคนนะ วิธีการก็คือปล่อยธาตุเข้าไปเสร็จแล้วก็อารมณ์เป่านะทุกคนนะ อืม นี่แบบนี้ครับมันก็จะทำให้ธาตุนั้น เอ่อเพิ่มพลังของธาตุนั้นขึ้นมานะทุกคนนะ ปั๊บก็ให้นะครับ อ๋อ มาถึงเราโดนก่อนเลยอย่างนี้ก็เลย
热乎热乎嘛！
เอาไฟเข้าไปก่อนเลยนะทุกคนนะ trigger swirl สามสิบครั้งครับทุกคนครับแบบนี้ครับเออโดนเข้าไปแล้วก็ชาร์จตีเข้าไปแบบนี้ครับติดไฟรัวๆไปอืมเห็นไหมไฟมันจะติดรัวๆครับเออพอมัน
六三零八顺风单元，六三零八顺风单元。
swirl แล้วปุ๊บมันก็จะไปติดตัวอื่นอีก เนี่ยเห็นไหมมันก็จะติดกันไปเรื่อยๆทุกคนโดยที่ไฟไม่ดับเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นการทำให้มันมอน
确认安全距离。哎。
ติดไฟรัวๆแบบนี้ครับทุกคนครับ อ๋อเออเอาลมไปกินตีแบบธรรมดาก็ได้นะธรรมดาก็ติดเหมือนกันนะทุกคนนะแบบนี้ครับเห็นไหมจะครบสามสิบครั้งละเออกลายเป็นโดนไฟรัวๆไปนะมอนนะแล้วก็ถ้าไม่ตายอีกถ้าไม่ตายนี่ดูดขึ้นมาอีกอืมโดนเข้าไปทุกคน
西武士超级风模块。
รัวๆเลยครับไฟไหม้รัวๆกันเลยนะทีเดียวนะทุกคนนะ
吸附力测试。
เออเอาไฟไปกินอีกทุกคนผ่านอย่างรวดเร็วเลยเห็นไหมเออ swirl นี่ง่ายจัด swirl นี่ง่ายจัด สรุปเรียบร้อยก็จะผ่านมาก็จะได้ตังค์มาจำนวนหนึ่งแล้วก็ได้แร่มาจำนวนหนึ่งครับสำหรับใครที่เลเวลน้อยอย่ามาลองเอออย่าอย่าลืมมาลองไม่ใช่ว่าอย่ามาลองอย่าลืมมาลองด้วยนะทุกคนนะมีตัวละครให้เราทดสอบเพียบนะทุกคนนะแล้วก็ได้ของรางวัลมาอีกเอาไว้ใช้อัพตัวละครอีกเพียบหนึ่งเลยนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ นี่นะตรงนี้นะ ดันสิงโตนะครับดันสิงโต